สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ คุณเจอโรม พาวเวลทำงานยากคือการดูแลเสถียรภาพราคาโดยวิธีง่ายๆ โดยเพิ่งจะเตือนจริงจังว่าเงินเฟ้อสูงเกินไปในตอนที่ทุกคนเห็นทั่วกันมานานแล้วว่ามันสูงลิ่ว ท่านประธาน Reactive Style ผู้ไม่ค่อย take action ก่อนการ กล่าวปาฐกถาในงานของ National Association for Business Economics เมื่อคืน ระบุเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปจนกว่าจะคุมเงินเฟ้อได้ และอาจปรับขั้นละ ห้าสิบ basis point ถ้าจำเป็น ตลาดสะท้อนโอกาสเฟดขึ้นดอกเบี้ยปีนี้เกิน เจ็ด ครั้ง แปลว่าคงได้เห็นขั้นละ ห้าสิบ basis point คุณพาวเวลชี้ส่วนของ yield curve ซึ่งเขายึดเป็นหลักในการประเมินความเสี่ยงถดถอยนั้น ไม่ใช่ ทู เท็น แต่เป็นช่วงอายุสั้น คือส่วนต่างยิวระหว่างตั๋วเงินคลัง สาม เดือนกับ forward rate ของตั๋วดังกล่าวในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้า ตามผลศึกษาในงานวิจัยของนักเศรษฐศาสตร์ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันสิบแปด ทั้งนี้ค่ะ ปัจจุบัน Near Term Forward Spread ดังกล่าวอยู่แถว สองร้อยยี่สิบเก้า basis point ชันสุดตั้งแต่ปี สองพันสอง เช้านี้มีรายงานว่ารัฐบาลญี่ปุ่นกำลังพิจารณาแพ็กเกจกระตุ้นรอบใหม่ นับล้านล้านเยนจากงบพิเศษ เพื่อบรรเทาผลกระทบจากภาวะข้าวยากหมากแพง ยิวพันธบัตรสหรัฐพุ่งขึ้นกดเยนอ่อนค่า ดอลลาร์เยนพุ่งทดสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนุนหุ้นญี่ปุ่นโดยนิกิ สองสองห้า ขึ้นนำก่อนตามสูตร วันนี้แวะเติมหุ้นญี่ปุ่นเข้าพอร์ต เค ที เจ พี Fund สำหรับสายเทรด และ เค ที Japan สำหรับสายลงทุน เสริมทัพเข้าไปกับ ทู ซี ค่ะ ซึ่งเน้นอยู่ในปัจจุบันคือ China และ Commodities มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยพักตัวต่อเนื่อง ดัชนีแกว่งไซด์เวย์เป็นลักษณะซึมๆ เนื่องจากไม่มีปัจจัยหนุนตลาด ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญยังไม่ค่อยมี ขณะที่สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนยืดเยื้อ แม้ประธานาธิบดีจีนและสหรัฐเจรจากันก็ไม่มีผล ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบสามบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าตามทิศทางภูมิภาค และยังไร้ปัจจัยชี้นำใหม่ ทางฝั่งของเอเชีย เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อยค่ะ หลังจากธนาคารกลางจีนประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีประเภท หนึ่ง ปีและ ห้า ปี เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสองร้อยห้าสิบสามจุดหกเก้า จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดทำการเนื่องในวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิค่ะ ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ หลังจากที่คุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดกล่าวว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอยู่ในระดับที่สูงเกินไป และเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสกัดเงินเฟ้อ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบสองจุดเก้าเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้ ร้อยสามสิบแปดจุดสี่ห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวขึ้นเล็กน้อยในวันจันทร์ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นในกลุ่มพลังงาน ขณะที่ความกังวลเกี่ยวกับสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนยังคงถ่วงบรรยากาศการซื้อขายทั่วโลก ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดสามสาม จุด ลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสองจุดสามเก้า จุด บวก ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากที่คุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดกล่าวว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอยู่ในระดับที่สูงเกินไป และเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสกัดเงินเฟ้อ ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์ค่ะ บวก เจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยสิบสองดอลลาร์สิบสองเซนต์ต่อบาร์เรล หลังมีรายงานข่าวว่าประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปกำลังพิจารณาคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซียตามรอยสหรัฐ ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตารายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐซึ่งมีกำหนดเปิดเผยในวันพรุ่งนี้ ทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะบวกขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หนึ่งร้อยสิบห้าดอลลาร์หกสิบสองเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดขยับขึ้นเพียงเล็กน้อยในวันจันทร์ค่ะ หลังจากที่คุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดส่งสัญญาณว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสกัดเงินเฟ้อ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งเมื่อเดือนเมษายนบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ